นี่ครับ ไอ้แดงแรงริดมาแล้ว โอ้ สีเงาไหม สีทำเองนะครับพี่น้อง เนี่ย ฉ่ำมากสี เงาตาแตกครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้รอชุดสีข้างหลังนะครับ วัยรุ่นลาซาด้าครับ รอชุดสีข้างหลัง พรีเซนเตอร์นะครับ พรีเซนเตอร์ไอ้แดง พรีเซนเตอร์ไอ้แดงนะจ๊ะ นี่ครับ หมดไปเท่าไหร่แล้วนะ
หมดไปเท่าไหร่ถามใจคุณดู
ทำเครื่องหมดไป 1,000 ทำเครื่องหมดไป 1,000 กว่าบาท พันเท่าไหร่วะ 1,200 1,300 ทำเครื่องหมด 1,200 1,300 ซื้อสีหมด 300 400 500 600 500 600 ตีไปประมาณ 2,000 ก่อนครับ ตอนนี้ประมาณ 2,000 ก่อน 2,000 ตีไปประมาณ 2,000 ดีกว่าซื้อคันใหม่นะครับ แค่นี้ก็จ๊าบแล้ว สีเงามากเลยครับ สีฉ่ำมากเลย แดงแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงแก้วนะครับ แดงแก้วซามูไร